สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ะ กับครัวแมวเป้า แซ่บนัวครัวแมวเป้า มื้อนี้มากินลาบเห็ดเนาะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ลาบเห็ดกับผักแกล้มหลายๆ มา เว้าแล้วก็ลุยกันโลดจ้า จวดๆ หิวข้าวแลง เลิกงานมาเฮ็ดโอที หิวข้าว มาจ้ะ ฝีมือเจ้าของเอง บ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บอะเนาะ แซ่บ เมื่อยกับงานเนาะ กลับมา มากินกับข้าวแซ่บๆ มีคนบ่อยากเข้ากล้อง มาลอยกินข้างๆ นั่งตรงนี้ กินข้าวแซ่บๆ จ้า ผักหลายๆ มีฮอดลูกโดด ลูกโดด แซ่บ เฮ็ดเอง ซื้อเห็ดมา 25 บาท เฮ็ดได้สองมื้อพุ้น อันนี้ครึ่งหนึ่งเด้อนี่ อีกครึ่งหนึ่งพ่อบ้านเฮ็ดแกงเขียวหวานไปแล้ว แซ่บ เฮ็ดเองกินเอง รสชาติที่เจ้าของมัก การเป็นครีเอเตอร์นี่มันดีอย่างหนึ่งนะ ได้เฮ็ดกับข้าวกินเอง บ่ต้องเปลืองเงิน ออกไปซื้อกินก็แพง เวลาไปกินข้าวอยู่ตลาด หมดเทื่อ 100 200 300 เฮ็ดเองเนี่ย ผักก็มีแต่แนวเก่า กินมาหลายมื้อ กินบ่หมดก็ล้างเก็บใส่ตู้เย็น เห็ดก็ซื้อมาอันเดียว 25 บาท เฮ็ดได้สองคาบ ประหยัดเงิน ได้ทั้งงาน ได้ทั้งเงิน งานก็บ่ทันได้ปานใดดอก ได้ถ่ายซื่อ สู้ๆ เด้อ ครีเอเตอร์ทั้งหลาย อย่าสิฟ้าวถิ่มฟ้าวปากัน สู้ไปนำกัน ได้เดือนละจัก 1,000 2,000 3,000 มันก็เงินเนาะ พ่อบ้านทอดไข่ดาวมากินนำ นั่งหลีกินอยู่ข้างๆ มันกรอบไหม
ไม่เผ็ด อร่อย
ไม่ทำเผ็ด เราปวดท้อง ถ้าอยากกินเผ็ดก็แค่กินลูกโดดเอา มีครีเอเตอร์ผู้หนึ่งเนาะ เพิ่นถ่ายคลิป อันนี้บ่ได้พาดพิงเพิ่นเด้อ แค่มาเป็นแรงบันดาลใจเฉยๆ เพิ่นถ่ายคลิปกินอย่างเดียวเนี่ย เพิ่นตัดได้ประมาณ 15 10 คลิปพุ้น เพิ่นเอามาลง แต่เพิ่นมีฉากเว้า มีคำเว้าเด็ดๆ คำเว้าให้เฮฮาปาร์ตี้อะ เฮาก็มือใหม่อยู่เนาะ ยังเขินกล้องอยู่ หาคำเว้าบ่ได้ มื้อหนึ่งสิเป็นคือเพิ่นล่ะ หาเงินค่าอาหารแมวน้อย อ่ะ ดื้อดื้อ จับก็บ่ได้ อร่อยไหม
อร่อยจริงๆ
ระวังโดนเม็ดพริก บอกถึงถ่ายครีเอเตอร์แล้วจ้ะ ถ่ายมาได้เดือนหนึ่งแล้วมั้ง จำไม่ได้แล้ว เดือนหนึ่งเนาะ น้ำหนักขึ้นมา 2 โลเลย เฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่แซ่บ น้ำหนักจากของกินอ่ะ ปกติอะ กินข้าวเทื่อละ 5 บาทเท่านั้นเด้ ข้าวเหนียวอะ บ่เคยกินมาจักเทื่อ เฮ็ดกับข้าวเอง กินเทื่อละ 10 บาทพุ้น บ่ได้นึ่งข้าวเองเด้ บ่มีหม้อนึ่ง หาซื้ออยู่ ซื้อมากับนึ่งก็บ่คุ้มดอก เพราะบ้านบ่มักกินข้าวเหนียว มา ข้าวเหนียวไหม เนื้อมาติ๊บล่ะ หมดกระติบแล้วจ้า แซ่บๆ แล้วจ้า มื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ้า มาสวัสดีท่านผู้ชมนะ บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า